โปรแกรมจิต ทัศนคติแห่งความมั่งคั่ง เอาชนะเกมในจิตใจ ฟังตอนเช้า 15 นาที และก่อนนอน 15 นาที ปลูกฝังความคิดด้านการเงิน เอาชนะเกมในจิตใจ หลับตาและพูดตามในใจ หรือจะออกเสียงพึมพำก็ได้ ผ่อนคลายร่างกายขณะที่ฟัง ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันลิขิตระดับความสำเร็จทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันเล่นเกมเงินเพื่อเอาชนะ ความตั้งใจของฉันคือสร้างความมั่งคั่งและความเหลือเฟือ ฉันชื่นชมและให้คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินทำให้ชีวิตสนุกสนานมากขึ้น ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันสมควรที่จะร่ำรวย เพราะฉันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณของเงินที่มีอยู่ในตอนนี้ โอกาสที่ให้ผลตอบแทนงามๆเข้ามาหาฉันเสมอ ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน และให้เงินเจริญงอกงาม เพิ่มขึ้นวันต่อวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันใส่เงินเข้าไปในบัญชีอิสรภาพทางการเงินของฉันทุกวัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีรายได้งอกเงยเพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันทำเงินเพราะว่าฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่ว่าต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน เป็นตัวบริหารและลงทุนให้กับเงินของฉัน และสร้างกระแสรายได้งอกเงยให้กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันลิขิตระดับความสำเร็จทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันเล่นเกมเงินเพื่อเอาชนะ ความตั้งใจของฉันคือสร้างความมั่งคั่งและความเหลือเฟือ ฉันชื่นชมและให้คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินทำให้ชีวิตสนุกสนานมากขึ้น ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันสมควรที่จะร่ำรวย เพราะฉันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณของเงินที่มีอยู่ในตอนนี้ โอกาสที่ให้ผลตอบแทนงามๆเข้ามาหาฉันเสมอ ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน และให้เงินเจริญงอกงาม เพิ่มขึ้นวันต่อวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันใส่เงินเข้าไปในบัญชีอิสรภาพทางการเงินของฉันทุกวัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีรายได้งอกเงยเพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันทำเงินเพราะว่าฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่ว่าต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน เป็นตัวบริหารและลงทุนให้กับเงินของฉัน และสร้างกระแสรายได้งอกเงยให้กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันลิขิตระดับความสำเร็จทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันเล่นเกมเงินเพื่อเอาชนะ ความตั้งใจของฉันคือสร้างความมั่งคั่งและความเหลือเฟือ ฉันชื่นชมและให้คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินทำให้ชีวิตสนุกสนานมากขึ้น ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันสมควรที่จะร่ำรวย เพราะฉันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณของเงินที่มีอยู่ในตอนนี้ โอกาสที่ให้ผลตอบแทนงามๆเข้ามาหาฉันเสมอ ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน และให้เงินเจริญงอกงาม เพิ่มขึ้นวันต่อวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันใส่เงินเข้าไปในบัญชีอิสรภาพทางการเงินของฉันทุกวัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีรายได้งอกเงยเพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันทำเงินเพราะว่าฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่ว่าต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน เป็นตัวบริหารและลงทุนให้กับเงินของฉัน และสร้างกระแสรายได้งอกเงยให้กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันลิขิตระดับความสำเร็จทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันเล่นเกมเงินเพื่อเอาชนะ ความตั้งใจของฉันคือสร้างความมั่งคั่งและความเหลือเฟือ ฉันชื่นชมและให้คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินทำให้ชีวิตสนุกสนานมากขึ้น ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันสมควรที่จะร่ำรวย เพราะฉันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณของเงินที่มีอยู่ในตอนนี้ โอกาสที่ให้ผลตอบแทนงามๆเข้ามาหาฉันเสมอ ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน และให้เงินเจริญงอกงาม เพิ่มขึ้นวันต่อวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันใส่เงินเข้าไปในบัญชีอิสรภาพทางการเงินของฉันทุกวัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีรายได้งอกเงยเพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันทำเงินเพราะว่าฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่ว่าต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน เป็นตัวบริหารและลงทุนให้กับเงินของฉัน และสร้างกระแสรายได้งอกเงยให้กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันลิขิตระดับความสำเร็จทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันเล่นเกมเงินเพื่อเอาชนะ ความตั้งใจของฉันคือสร้างความมั่งคั่งและความเหลือเฟือ ฉันชื่นชมและให้คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินทำให้ชีวิตสนุกสนานมากขึ้น ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันสมควรที่จะร่ำรวย เพราะฉันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณของเงินที่มีอยู่ในตอนนี้ โอกาสที่ให้ผลตอบแทนงามๆเข้ามาหาฉันเสมอ ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน และให้เงินเจริญงอกงาม เพิ่มขึ้นวันต่อวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันใส่เงินเข้าไปในบัญชีอิสรภาพทางการเงินของฉันทุกวัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีรายได้งอกเงยเพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันทำเงินเพราะว่าฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่ว่าต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน เป็นตัวบริหารและลงทุนให้กับเงินของฉัน และสร้างกระแสรายได้งอกเงยให้กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันลิขิตระดับความสำเร็จทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันเล่นเกมเงินเพื่อเอาชนะ ความตั้งใจของฉันคือสร้างความมั่งคั่งและความเหลือเฟือ ฉันชื่นชมและให้คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินคือสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินทำให้ชีวิตสนุกสนานมากขึ้น ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันสมควรที่จะร่ำรวย เพราะฉันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณของเงินที่มีอยู่ในตอนนี้ โอกาสที่ให้ผลตอบแทนงามๆเข้ามาหาฉันเสมอ ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน และให้เงินเจริญงอกงาม เพิ่มขึ้นวันต่อวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันใส่เงินเข้าไปในบัญชีอิสรภาพทางการเงินของฉันทุกวัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีรายได้งอกเงยเพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันทำเงินเพราะว่าฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่ว่าต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน เป็นตัวบริหารและลงทุนให้กับเงินของฉัน และสร้างกระแสรายได้งอกเงยให้กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ